แทนแทนมาแล้วสิ่งที่รอคอยก็คือ KENWOOD แปด นิ้วตัวแรกของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขี้ยวเล็บประมาณไหนเด็ดแค่ไหนไปครับ
Kenwood, the all-in-one.
สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับผม แน่นอนครับเจอกับผมมันก็ต้องเจอกับของเด็ดๆแน่นอน วันนี้เราจะมา unbox นะครับ DMX แปดสองศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอส นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด แปด นิ้วตัวแรกของ KENWOOD นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ในราคาที่เอื้อมถึงมันสามารถที่จะมีฟีเจอร์คุณสมบัติที่เจ๋งๆ มากมาย ไปดูกันครับ และแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น แปด นิ้วตัวแรกของ KENWOOD นะครับ ซึ่งตัว fitting ของมันนะครับทำมาสำหรับ Toyota รุ่นใหม่ๆ หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น Alphard Vellfire ตัว สามสิบ นะครับ โมเดล สามสิบ นะครับ แล้วก็ New Fortuner นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Innova นะครับ แล้วก็ Toyota Altis นะครับ แล้วก็ Majesty ด้วยนะครับ รุ่นที่ว่ามาเนี่ยสามารถที่จะเสียบเขาเรียกว่า plug and play แทนปลั๊กเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อสายไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปปุ๊บใส่โดยไม่มีการดัดแปลงแปลว่า warranty คุณไม่มีปัญหากับรถแน่นอน แต่สำหรับหลายๆคนที่อยากจะใส่ แปด นิ้ว แต่ว่าไม่ได้อยู่ในรุ่นที่เรากล่าวไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราแกะกล่องมานี่ครับ เราจะมีตัวเซตชุดสายไฟตัวนี้นะครับ แถมให้ไปด้วยในกล่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ต้องการใส่ในรถโมเดลอื่นเนี่ยปลั๊กตัวนี้ก็สามารถรองรับนะครับ หน้าจอตัวนี้นอกจากใหญ่ แปด นิ้วแล้วนะครับ เป็น capacitive นะครับ เพราะฉะนั้นความคมชัดของภาพเนี่ยจะต้องบอกว่าสบายตาสุดๆ ตามสไตล์ KENWOOD อยู่แล้วนะครับ และด้วยตัวนี้เองนะครับ มีฟังก์ชัน Apple CarPlay และ Android Auto เพราะฉะนั้นสามารถมีแผนที่นำทางด้วย Google Map หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ใน Apple CarPlay และ Android Auto เนี่ยสามารถเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพลงออนไลน์ Spotify JOOX ต่างๆนะครับ มีอีกเพียบรวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รองรับรองรับกันเต็มๆเลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ที่ว่าเป็นตัวไฮไลท์ก็คือว่าตัวนี้สามารถทำ ยู เอส บี Mirroring ถามว่าคืออะไรก็คือการที่เอาสมาร์ทโฟนในส่วนของตัว Android นะครับ Android เท่านั้น เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนะครับ KENWOOD Mirroring โอ เอ นะครับ เสียบเข้ามาปุ๊บเนี่ย ภาพที่จะได้ก็คือจะสะท้อนหน้าจอจากมือถือขึ้นมาที่หน้าจอตัวเครื่องอิ่มสบายเต็มตาด้วยความคมชัดสูงนะครับ และที่เด็ดไปกว่านั้นคือสามารถสำหรับรถที่มีจอหลังนะครับ ตัวนี้เอาภาพ mirror จากตัวมือถือนอกจากออกหน้าจอหน้าแล้ว ยังไปออกจอหลังได้ด้วย อันนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆครับ มีความสุขทั้งคันเลยในกรณีที่เป็นรถตู้ หรือรถ เอส ยู วี ใหญ่ๆที่มีจอหลังตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ครับ และแน่นอนนะครับ รหัสมันขึ้นต้นด้วย DMX แปลว่า ไม่เล่นแผ่นครับ เป็น Mechanic Less มันจะเล่น media โดยการใช้พอร์ต ยู เอส บี นะครับ ซึ่ง ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยก็เอาใจแฟนๆแล้ว หนึ่ง ยู เอส บี แต่ให้ไฟ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับ แล้วก็รองรับการเล่น external hard disk ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวเครื่องระบบเสียงถามว่าโอเคไหม สิบสาม band อี คิว Digital Time Alignment นะครับ พร้อม Sound Effect ต่างๆ ต้องบอกว่าครบครันมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าของจริงเนี่ย เวลาต่อการใช้งานเล่นกันยังไงครับ ไปครับ เป็นไงครับ ใหญ่เต็มตาไหมครับ แปด นิ้วเต็มๆนะครับตัวนี้ ความกว้างนะครับของหน้าจออยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิล รุ่นรถตามที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นเนี่ย สามารถใส่แทนของเดิมได้เลย แล้วก็เสียบปลั๊กของเดิมรถเลย ไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับ ใช้งานได้เลย อันนี้เน้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีผลต่อการรับประกันของตัวศูนย์บริการรถยนต์นะครับ ฟังก์ชันแรกเดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของตัว Android Auto ซึ่ง Android Auto ต้องยอมรับว่าบ้านเราฝั่ง Android Auto ยังไม่เปิดใช้เป็นทางการนะครับ แต่ว่าเราสามารถโหลดเป็น .apk แล้วก็มาฝังลงไปในเครื่องนะครับ หลังจากติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน Android Auto เสร็จแล้วเนี่ย ก็แค่เสียบสายนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็เหมือนกับอนุญาตให้มันใช้งานนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ ก็สามารถใช้งาน Google Map ได้นะครับ แล้วก็หลายๆฟังก์ชันนะครับ เข้าไปดูนี่นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมต่างๆ อย่างเช่นพวกเพลงออนไลน์นะครับ สตรีมมิ่ง สั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
กำลังแสดงผลสำหรับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เป็นไงครับ สะดวกไหมครับ เราก็จิ้มเลย แล้วก็เดินทางได้แล้วชิ้นต่อมาครับ Apple CarPlay แน่ Apple CarPlay เนี่ยมันเปิดใช้ได้เป็นทางการแล้ว เพราะฉะนั้นแค่เสียบสายไปปุ๊บนี่ไอคอนก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันครับ ก็มีฟังก์ชันครบครันที่ทาง Apple จัดให้มาไม่ว่าจะเป็น Map ของ Apple เอง หรือจะเป็น Google Map นะครับ รวมถึงออนไลน์ต่างๆ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ เทสให้ดูเหมือนกันเนาะ เซ็นทรัลลาดพร้าว นี่นะครับ ไปได้เลย ไฮเด็ดก็คือ ยู เอส บี Mirroring Android เท่านั้นนะครับที่ทำได้นะครับ ก็ไปลงแอปพลิเคชันนี้นะครับ นี่ Kenwood Mirroring โอ เอ นะครับ โหลดลงไปในเครื่องก่อนนะครับ เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็โหลดได้เลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดเราจะสะท้อนหน้าจอเราต้องเข้าไปตั้งค่ามาก่อนนะครับ โดยการกดเมนูนะครับ นี่ แล้วก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปตรงอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ default เดิมเนี่ยมันจะเป็น Android Auto นะครับ กดแตะเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เลือกเป็น Mirroring for Android ครับ อ่า หลังจากนั้นก็กดออกมาครับ นะครับ แล้วเราก็แค่เอาโทรศัพท์ที่ลงแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เสียบสายเข้ามาครับ หลังจากนั้นมันก็จะถามให้เรากดเริ่มเลยนะครับ ก็กดเริ่มเลย แล้วก็กด Mirroring นะครับ แค่นี้ก็ขึ้นแล้วง่ายมากเลยนะครับ แล้วนอกจากมันแสดงผล mirror นะครับ พร้อมกันทั้งมือถือแล้วก็ตัว Head Unit เองหรือจอหน้าเองแล้วนะครับ คุณลูกค้าสามารถเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ตรงอื่นของรถได้ครับ แล้วก็กดสั่งงานจากหน้าจอได้เลยครับ นี่นะครับจะเห็นว่ามันทำงานแบบทำให้เรามีความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องคอยพะวงว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วต้องเอาหยิบมือถือขึ้นมานะครับ ก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าการเร่งเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็ผ่านการ control ของพวงมาลัยรถได้เลยนะครับ เด็ดกว่านั้นนะครับ นอกจากมันจะเอามือถือขึ้นจอหน้าแล้ว ในกรณีที่รถที่มีจอด้านหลังหรือว่าจอเพดานนะครับ สามารถเอาภาพออกไปด้วยนี่ แต่ว่าต้องเข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็กด เอ วี นะครับ เอ วี out ตรงนี้ต้องกดเป็น on นะครับ เรากดทีเดียวครับ แล้วครั้งอื่นก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าอันนี้นะครับ เราจำลองทีวีเครื่องนี้ครับ เราต่อ เอ วี out ด้านหลังออกไปนี่ ภาพก็จะเห็นพร้อมกันอย่างนี้ไปเลยนะครับ ครับ และนอกจากที่จะเอา Mirror ในส่วนของตัวมือถือสมาร์ทโฟนออกที่จอหลังได้แล้วนะครับ ตัวนี้ด้วย ยู เอส บี ก็สามารถเอาออกจอหลังได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านี่ ยู เอส บี นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็รองรับในการที่ทำเป็นมัลติมีเดียในรถจริงๆนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แปด นิ้วตัวแรกของ KENWOOD เราไม่หยุดพัฒนาแน่นอนครับ Product เรามีมาเรื่อยๆ แล้วก็ถูกใจแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับกับ DMX แปดสองศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอส ตัวนี้นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ไม่รวมติดตั้งนะครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ KENWOOD ได้ทั่วประเทศแล้ววันนี้นะครับ พร้อมให้บริการแน่นอนนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถทัก inbox ทักแชทมาได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ในการส่งข่าวสารดีๆ ให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Kenwood the all in one.